เพลงนี้คือแบบเป็นเพลงที่อุ๊ยตายทำไมมันเพราะเหลือเกิน
ครับ
มันเพราะมากๆความหมายก็ดีอะไรก็ดี แต่ฉันจะมาเล่นตลกสมัยก่อนเขาก็พูดกันนะสมัยก่อนยังไม่ค่อยมีคนเล่นคนแต่งมากไง
อืม
แล้วเราเดว่าจุดที่เดเหมือนคือเดมีโหนกแก้มเท่านั้นเองแล้วเราก็พยายามคือที่เหมือนเนี่ยเราพยายาม
อืม อืม
inner กับ acting รู้ว่ามาลัยอ่ะ
อืม
เวลาร้องเนี่ย feel แบบไหน อารมณ์ปากแบบไหนเราจะทำอย่างนั้นมากคนก็จะไปจับจุดตรงนั้นเหมือนกับเหมือนกับแต่มันไม่ได้เหมือนแบบอุ้ยมาลัยไม่ใช่ มันเป็นเพลงทั้งให้กำลังใจมันเป็นเพลงทั้งที่บอกอะไร เหมือนกับเพลงของคนที่ เข้าใจชีวิตแล้วอะนั่นแหละ ฮีโร่เอาไปเอามามันไม่ใช่คนอื่นนะมันคือตัวเราเอง อุ้ยสมัยตั้งแต่เขาเหมือนแบบเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มมีอัลบั้มใหม่ๆ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
Dream Lover ที่เดรู้จักนะแต่ไม่รู้ว่าจะมีก่อนหรือหลัง
ครับอืม
ที่เขาจะดังนะแต่ Dream Lover เขาเหมือนมันเป็นเด็กใหม่ๆเข้ามาเองอ่ะ นุ่งกางเกงยีนขาสั้นใส่เสื้อเหมือนเด็กชาวบ้านชาวไร่ชาวนาแล้วก็ผูกจุกเป็นพจมานอ่ะเหมือนประมาณพจมานอ่ะ
อืม อย่างนั้นเลย
คนละ feel กับกับที่เราที่เราเห็นตอนนี้นะ
ครับอืมตั้งแต่นั้นเลย
เออ มันดูใสๆเด็กใสๆเสียงใสๆอย่างเงี้ยตอนตอนนั้นเขาว่าวาง วางวาง character ไว้แบบนั้นนะนะที่เราเห็น
ครับครับอืม
ไม่รู้ว่าใช่อัลบั้มแรกหรือเปล่า Dream Lover
ครับ
เพราะแต่ก่อนเราอย่าลืมว่าเราเล่น comedy
อืม
พวกเล่นสวยๆเนี่ยเราไม่ค่อยไปแย่งเขาเล่นเพราะว่าถ้าเป็นศิลปินใหม่ๆมาคนสวยเขาจะต้องเล่น
อ๋อ คนละทาง อ๋อ
เราไปเล่นถ้าเราเล่นเราหยิบเพลงอะไรอ่ะมาเล่นปุ๊บ มันเป็นภาพจำ
อ๋อ
เพลงนั้นจะกลายเป็นเพลงตลกทันที
ไปเลย
เหมือนเราเอา เหมือนเราเอาวิว I Will Survive มาเล่นน่ะ ภาพจำของเราเลยก็คือ มันจะมีคุณ นภาดาสุกฤต
อืม
ไม่ได้ออกอัลบั้มนะแต่เป็นเทปเหมือนเทป
ครับ
demo
อืม
และได้เอามาเล่นเป็น I Will Survive หมอลำอ่ะ และได้เอามาเล่นจนทุกคนนึกว่าเดร้องจริงเพลงนั้นคนยังไม่รู้จักนภาดาเคยลงในหนังสือเล่มหนึ่งแล้วเขาเอาเดกับนภาดามาคู่กันบอกว่าอันเนี้ยเป็นเสียงจริงของคนนี้แต่เนี้ยเป็นเหมือนกับเจ้าของเพลง
แล้วพาราสุกฤตอืม
ใช่
ใช่
ของมาลายที่ได้เอามาใช้ก็คือ Without You
อืมอืมเอาอยู่อืม ชอบทำนองคำร้องความหมาย
โอ้ยเพลงเพลงนี้คือแบบเป็นเพลงที่อุ๊ยตายทำไมมันเพราะเหลือเกินมันเพราะมากๆความหมายก็ดีอะไรก็ดี
ครับ อืม
แต่ฉันจะมาเล่นตลก
โอ้คิดอย่างนั้นอืม
ฉันจะต้องเอามาเล่นตลกให้ได้
เธอร้องเธอร้องไห้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันต้องทำอะไรให้เธอหัวเราะฮะโอ้
ประมาณนั้น
เอายังไงอะทำยังไงฮะอธิบายนิดหนึ่ง
ไม่งั้นพอเราฟังอ่ะ
วิ
เราจะเล่นตลกยังไงที่ ที่ไม่ส่วนใหญ่เด็กจะเล่นตลกแบบ แบบไม่ได้ทำตั้งใจ
อืมอย่างที่บอกอืม
ประโยค ประโยคนั้นกลับมาจำได้ไหม
ต้อง อืม
ถ้าเขียนคิ้วเขียนตาทำแต่งหน้าเป็นลิงเป็นข้างแลบลิ้นปิ้นตาไปเล่นที่กะหรี่พัดพงตั้งแต่นั้นมา
โอ้ เยอะเลย
เด็กแต่งตัวสวยแต่งหน้าสวยตลอดมาลายฉันก็ต้องแต่งเป็นมาลายแล้วคนก็จะจะอารมณ์ไหนในอีนี่อารมณ์ไหนอีกอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะมีหลุดตรงนู้นหลุดตรงนี้เหมือนถ้าเป็นมาดอนน่าเนี่ยมาดอนน่ามีเอ่อ คือเหมือนภาพล้อมากกว่าแต่งหน้าเป็นภาพล้ออย่างเช่นถ้าเป็นมาดอนน่าฟันจะห่าง
ครับ
เราก็จะแต่งเอาสีดำมาเขียนนะแล้วฟันห่างมากเป็นมาดอนน่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ไปขยี้นิดนึงอ่า
ก็คือจะจะเป็นภาพแบบเหมือนภาพคนที่วาดภาพ
เก็บรายละเอียด อืม
ล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นมาลายถ้าเราแต่งเหมือนมาลายปุ๊บมันจะต้องมี
อืม ใช่
อย่างอื่นที่ล้อเลียนมาลาย
ครับอืม
ให้คนลุ้นว่าเอ๊ะมันแต่งตัวเป็นมาลายมันจะทำอะไรต่อเพราะคนมาดูเรเนี่ยจะลุ้นต่อว่าอีนี่จะทำอะไรต่อเพราะว่าสามารถที่จะ เปลี่ยนไปหมดทุกอย่างได้เพลง เพลงเพลง ลูกทุ่งอยู่ดีๆก็เป็นเพลง ฝรั่งเพลงฝรั่งอยู่ดีๆก็เป็นเพลง ลูกกรุงเข้ามาอย่างอย่างตินาอยู่กับผ่องศรีได้ด้วยในเพลงเดียวกันน่ะ
โอ้ อืม
แล้วมันก็ต้องมีความคิดว่าทำไมตินากับผ่องศรีอยู่ด้วยกันเพราะว่า เอ่อผ่องศรีจะร้องเพลงว่า หน้านี้หน้าหนาวแล้วสวงในก็ร้องไปท่อนหนึ่งสักพักแต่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 เป็นดนตรีใหม่ก็เป็นคืนนี้มันร้อนอยู่คนเดียวกับที่นอนเอ๊ะตกลงผู้หญิงมันเป็นยังไงกันแน่ตกลงมันหนาวแต่เพลงมันส่ออะไรอยู่ในในยะของของมันมันหนาวเพราะอะไรมันร้อนเพราะอะไรสักพักก็มาตัดต่ออีกเพลงหนึ่งก็คือฉันหนาวฉันร้อนเหมือนดังเป็นไข้ ทุกทีอ๋ออีนี่เป็นไข้ไม่ได้เป็นอะไรหรอกมันไม่สบายเดี๋ยวมันหนาวเดี๋ยวมันร้อนพอคืนนี้มันร้อนปุ๊บก็แบบเหลือแต่ชุดบางๆขึ้นมาใส่สะโพกโยกย้ายพอหน้านี้หน้าหนาวหยิบผ้าผ้านวมมาคลุมโอ้ยหน้านี้หน้าหนาวทำหนาวสักพักฉันหนาวฉันร้อนเหมือนดังเป็นไข้เนี่ยคนก็จะมาลุ้นว่าอันนี้อะไรแต่มาลายปุ๊บเราก็จะ เล่นเล่นอยู่คนก็นึกว่าจะสวยอยู่ละใกล้ใกล้จะจบอยู่ละ
เอานางสวย
ไอ้ช่วงท่อนพีคของมาลายก็คือช่วงมาลายก็จะมีเอกลักษณ์คือเสียงโหน
อ๋ออืม
การหอนการโหนเสียงการ ลูกคอของเขาที่คนอื่นทำไม่ได้แต่พอเราฟังปุ๊บเรานึกถึงอันนั้นขึ้นมาเราก็เอามาแทรกเอามาตัดต่อ เอ่อสมัยก่อนเขาจะเรียกเดว่าจะเป็นเจ้าแม่ตัดต่อ
อืมจังหวะเพลงเนาะ
คือตัดเอานู่นมาใส่อันนี้แต่มันต้องมีที่มาที่ไปไม่ใช่เอามาใส่กันจนแบบว่าไม่รู้เรื่องว่าใส่เพราะอะไรในขณะที่มาลายโหนอยู่แล้วมันก็จะเป็นเสียง โห แล้วก็ลงฮีโฮฮีโฮฮีโฮ แล้วในขณะที่เราเล่นปุ๊บไอคนที่ดูข้างล่างเนี่ยมันจะเป็น feel เลยกันหมด
ค่ะ
ไม่มันก็จะฮิวรับเราขึ้นมาเราก็จะโฮฮีโฮฮีโฮอ้าวฮิวแล้วก็มงมงมาลัยอ่ะแต่งตัวเป็นมาลัยแต่ลำมงมงมงสักพักก็ไอ้แค่รีบตัดสวิตช์เข้ามาเป็นมาลัยใหม่อย่างเงี้ยทุกคนแบบโอ้ยอีนี่กูปรับไม่ทันกูปรับโหมดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ๋อ เออแคทโม อืม อ๋อ
เขาก็หัวเราะแล้วมันก็เป็นภาพจำอีก
อืม
มันก็จะเป็นภาพจำนั่นคือภาพมาลัยที่เขาจะจำแล้วพอเราเล่นมาลัยอะไรนะเขาจะโอ้เหมือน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 มันกลายเป็นภาพจำของเขาแล้วไงว่าเราเล่นมาลัย
จ้ะ
แล้วอีกอันหนึ่งก็ที่ที่ ที่มาลัย ติดภาพมาลัยเรามากที่สุด ก็คือ When You Believe ที่เล่นกับวิทนีย์แล้วมันจะช่วงนั้นจะมีข่าว วิทนีย์กับมาลัยรู้สึกแบบไม่กินเส้นกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนที่โชว์อะ ในช่วงที่แบบเรา วิทนีย์ออกมาปุ๊บคนก็กรี๊ดแล้วใช่ไหมแล้วคนก็รู้แล้วแหละว่าต้องเป็นมาลัยพอเราออกมาคนกรี๊ดดังแล้วเราก็พอเขากรี๊ดใส่เราดังแล้วเราก็ทำเป็นแบบอะไรเหรอวิทนีย์อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคนเห็นปฏิกิริยาเรา acting แบบ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยคนก็กรี๊ดใช่ไหมแล้วมันจะมีคนยื่นทิปเราก็พอพอเราได้ทิปเราก็จะอะไรเหรอวิทนี่
อืม
พอวิทนี่ได้เราก็ทำเป็นไม่พอใจเดี๋ยวก็มีคนมาให้เราอีกแล้วก็โอ้ได้อีกแล้วอย่างเงี้ยคนก็ชอบคนได้ชอบ
อืมก็สนุก
feel นี้ไง
อืม
มันก็จะสนุก
อืม
เนี่ยบางอย่างเราถึงบอกว่าบางอย่างเราไปกะเกณฑ์ไม่ได้บางอย่างมันเหตุการณ์เฉพาะหน้า
อืม แล้วแล้วแล้วมีคนบอกไหมอ่ะ ว่าประเดเหมือนมาลัยพอสมควรเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
สมัยก่อนเขาก็พูดกันนะสมัยก่อนยังไม่ค่อยมีคนเล่นคนแต่งมากไง
อืม
แล้วเราเดว่าจุดที่เดเหมือนคือเดมีโหนกแก้มเท่านั้นเองแล้วเราก็พยายามคือที่เหมือนเนี่ยเราพยายาม
อืม อืม
inner กับ acting รู้ว่ามาลัยอ่ะ
อืม
เวลาร้องเนี่ย feel แบบไหน อารมณ์ปากแบบไหนเราจะทำอย่างนั้นมากคนก็จะไปจับจุดตรงนั้นเหมือนกับเหมือนกับแต่มันไม่ได้เหมือนแบบอุ้ยมาลัยไม่ใช่ มันเหมือนประมาณว่าภาพล้อ
ครับอืม
ที่ได้บอกแล้วเดี๋ยวจะสร้างเป็นภาพให้คนจำง่ายก็คือภาพล้อ
เหมือนภาพล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
พี่เดย์แล้วคำคำพูดหรือเพลงไหนที่ของมาลัยเนี่ยฮะที่จับใจเรามากที่สุดพี่
ฮีโร่
อืมเพราะอะไรอย่างไรมีเพลงก็มาเลยอืม เพราะอะไรอย่าง
<laughs> มัน มันคือมัน มันเป็นเพลงทั้งให้กำลังใจมันเป็นเพลงทั้งที่บอกอะไร เหมือนกับเพลงของคนที่ เข้าใจชีวิตแล้วอะนั่นแหละ ฮีโร่เอาไปเอามามันไม่ใช่คนอื่นนะมันคือตัวเราเอง
อืมอันนี้เราตีความเอาหรือว่ามันมันความของเพลงเลย
อืมเราตีความว่ามันเป็นอย่างนั้น ใช่ในอารมณ์ที่เขาร้องอ่ะ
อืม อ๋อไม่ไม่ต้องไปเชิดชูใคร
คือบางทีอ่ะเราเราไม่ต้องการคนอื่นที่จะมา เรารอคนอื่นมาช่วยเหลือเราเป็นฮีโร่ของเราอ่ะ ไม่ได้เรานี่แหละคือฮีโร่ของตัวเราเอง
อุ้ยคลาสสิกเนาะอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยเนาะอืม
อืม เพราะว่าเพลงเขาเหมือนกับ บทกวีหรือว่าเป็นเพลงที่แบบ มีความหมายอะไม่ได้ร้องไปแล้วหายไปเฉยๆอย่างเงี้ยไม่ได้มารักเพ้อเจ้อล่ำลอยลมหวานแหววอะไรเงี้ยเพลงแต่ละเพลงมันมันมีนัยยะมีมีความหมายของมันอะไร
ครับใช่ แต่ละคำเหมือนมีเป็นโค้ดได้เลยเนาะ
ถูกต้อง
มันคมมากอืมให้เล่าเรื่องตัวเองสั้นๆผ่านหนึ่งเพลงของมาลัยอ่ะคิดว่าเพลงไหนดูเป็นเรามากที่สุดครับพี่
Without You นี่แหละ
อืม เพราะอะไรยังไงอยากให้ขยายความนิดนึง
ประโยคแรกมันก็ทัชแล้วอะ
อืม เอาอยู่
อืมประโยคแรกมันก็ทัชแล้ว
ทัดใจมากอืม
ถ้าไม่มีเธอฉันก็
เป็นคนที่อยู่เพื่อคนอื่นเหรอพี่ ทำไมเราไม่อยู่เพื่อตัวเองอ่ะ
ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
อืม อืม อืม
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าทุกเพลงอ่ะมันมันโอเคหมด
อืม
ที่ชอบที่ชอบจริงๆนะ
อืม
ชอบอารมณ์ในเนื้อเสียงของเขามากกว่า
เสียงของเขาอะนะ
เสียงของเขามากกว่า
อืม
เพลงเขาใครก็ร้องได้
ครับ
เอามา cover ยังไง ก็ร้องได้หมดอะเนื้อเนื้อนี้ แต่ อารมณ์ที่มันจะได้มันไม่เหมือนกันไง อารมณ์ในเนื้อเสียงของมาลายมันฟังแล้วมัน มันใช่มากกว่า
อืม